หันธรรมยังการณียเมตตาปริตังภานามาตเ์ การณียมาทะกุสะเลนยันตังสันตังปะทังอภิสมีจะสักโกอุชูจะสุหุชจะสุวะโจจะสะมุทุอนาติมานีสันตุสักโกจะสุภโรจะอาปกิตโจจะสัลละหูกะวุติสัน เตียนทารโยจะนิปปะกจะอาปะคาโพกูเลสุอาโนเคทยโทนาจะกดทั้งสมาจะริกินจิเยนาวิยนโยปะเรอุปาวเทยุมสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิต ตาเยเกยจิปานภูต,ตาทิตาสาวาทาวราวาณวเสสาธิคาวาเวยมหันตาวามัจิมาราสากาอนุกาธูลาทิทาวาเวยจะทิตทาเยจะทูเรวสัน ติอวิธุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาณปโรวปรังนิกกเพธนาติมันเยทะกาทจินังกินจิพยาโรสนาปธิขสัญญาาญยยมนญาสาทุ ขามิเฉยยมาตายาธาณิยังปูตังอายุสาเอกปูตมัมโนราเคเอวัมปิสาพพูเตสุมาณสัมพาวเยอปริมานางมังเมตันจะสาพโลกัสสมิงมาณสัมพาวเยอปริมาน นังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปาตตังติทันจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิขตามตโทเอตังสติงอทเทเถยยพรงมเมตังวิหารัิทธมา โหเทธินจะอนุปคัมมาสีลวาวาัทเสนสัมปันโนกาเมสุวินัยยาเคทังนหิตชาตุคาภาเสยังปุนเรตีตีต